โอเคเข้ามาครับ โอ้แดงนี่เอง จะมาคุยกันเรื่องคดีใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ฉันได้ข้อสันนิษฐานมาแล้วนะ ข้อสันนิษฐานน่ะ ฉันว่านะ น่าจะตายมา8 ปี และปริศนามากๆเลยนะแก และไม่มีญาติมารับทำพิธีกรรม ก็แสดงว่าน่าจะตายแบบเงียบๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการฆ่าแน่นอนเว้ย แต่จะเป็นการฆ่าตัวตายอย่างเงียบที่สุด
อ๋อโอเคเดี๋ยว ไปหาข้อสรุปให้นะ
แล้วแกจะไปหามาจากไหน
ก็ไปซักถามเพื่อนบ้านไง
โอเคโอเค ขอให้โชคดีแล้วกัน บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย มีใครอยู่ไหมคะ อ๋อว่าไงครับพอดีว่าบ้านที่เป็นป่าครับเขาเป็นอะไรตายเหรอครับ อ๋อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ คือพอดีว่า เมื่อ8 ปีก่อนน่ะเขาเครียด จากการเมืองมากเพราะว่านายกคนใหม่แห่งเมือง อาซูรี่เนี่ย เขาได้ดำรงตำแหน่งใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ยอมไง แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลย ฆ่าตัวตายครับ ฮะเรื่องจริงเหรอครับ8 ปีแล้วเหรอครับใช่ครับแต่ว่า มันเป็นบ้านป่าไงเขาอาศัยอยู่บ้านป่าไม่เลยก็เลยหน่วยงานไหนก็เลยไม่เห็น และผมแจ้งก็ ผมเป็นคนที่เหม็นอะไรง่ายๆด้วยอะครับ ผมก็คงอโหสิกรรมอย่างเดียวนั่นแหละขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ใช่เหรอแดง จริงๆเหรอแดง
ใช่แล้วครับผม เขาเครียดเพราะ เขาเครียดเพราะการเมืองครับเขาก็เลย เขาไม่น่าทำขนาดนี้เลยนะครับ
อ่ะก็อโหสิกรรมให้เขาแล้วกันนะ โอเค ไปไปกลับไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไป บ้านเขาแล้วกันนะ ถวายที่บ้านเขาแล้วกัน ไปทำงาน
ครับผม